ครับ FC แฟนคลับครับ
บ่จบเลย
นี่ครับ ตอนนี้บอสโจมาถึงแล้วครับ
เสียงออบนี่แม่
นี่ครับพากันเว้ากับบอสโจครับ
ของของแท้ยังว่าห่วยเอ้ย
เนี่ยของแท้ สมศักดิ์ศรีเนาะ
เรื่องแค่การกีฬาจบ FC บ่จบแม่นบ่
บ่ครับ
เห็นพ่อดาบสอโพสต์อยู่
คือ ครับ
เออแล้วว่าจบได้ไปแล้ว จบได้จบจบแล้วจังซี่นะ
เราที่แรกเราก็บ่ดีใจนำอยู่เดะล่ะเนาะ
จบก็ให้มันจบมันคือกันแม่นเว้ยพอแล้วก็สุดยอดแล้วผู้ใหญ่ผู้หนึ่งเนาะ
โอ๊ยผู้หลักผู้ใหญ่
แต่ว่าท่าน FC บ่จบก็สิโอ้ยจังได๋เนาะ
นั่นแหล้ว
การกีฬาแล้วก็อย่าคิดว่าบางครั้งว่า
ครับ
FC เยอะ แล้วคิดว่าสิเอาผู้ใดมาเป็นแล้วก็ได้ที่หนึ่งมันบ่แม่นเด้ครับ
บ่ได้เดะ
ฉันบ่ดีอีนี่เฮา
คุณภาพเนาะ
เฮาก็บ่เอาเข้าทีมเด้ครับ
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ครับ
เออแล้วออฟเขามีของเขาอยู่แล้ว
นี่เห็นบ่ล่ะนี่ เขาเจ้าเปิดเลย
อืม ขนาดอยู่บ้านงานมาฮอดบ้านงานยังได้ยินเสียงออฟเนาะ
ครับ โทรหลบให้เขาแล้ว นี่เสียง
แม่นออฟเขามีของเนาะมาหันก็มีของนี่มันน่ะ
นะครับ อา เนี่ย
ของของดีบ่ได้ประมาณ
ของดี ไปแล้วพระอาจารย์ นี่ปึ๊บแรกเสียงขึ้นมาเลย ผมว่าแม่นอีหลีแม่นอีหลีเนาะ
สบายใจแล้วสองคลิปแล้วเนี่ย
เสียงไผนี่เอ้า เสียงไผเอ้า เสียงไผนี่
เขาเปิดเทป
อา เสียงผู้ใดเดี๋ยวเดียวว่า
โอ้ยออฟสุรศักดิ์
นั่นเห็นบ่
สุรพลโอออฟสุรพล
สุรพลค่ะ
โอ๊ย ไป
อ่ะแต่ว่านี่นัดสุรศักดิ์มันใกล้กัน
อ๋อโอ๊ย เห็นบ่ได้ยินปึ๊บ แม่นเลยเนาะ
เออ
คือเลาสไตล์นี้เลยนะ เสียงเลา
หาสารมาปูหันเนาะ
วิวดีก็ยังว่านี่ผมย่างมาว่างหั้นนี่ เนี่ย
ไอ้เจ้ายังก็ล็อกรถบ่
สิบ่ได้เอากุญแจไว้ว่างหั้น เขาเจ้าเพิ่งยกช่อฟ้าครับ เมื่อคืนพี่น้อง ผมย่างดุยดุยมาคนเดียวครับ ผมพาพี่น้องมาเบิ่ง ผมเราก็รู้ว่าเป็นพระอุโบสถที่ทำจากไม้ตะเคียนครับ
บ่เห็นแอดมินขึ้นบ่
ฮะ
บ่เห็นแอดมินไลฟ์
เห็นแต่ไลฟ์เพจอยู่เดะครับ
YouTube เอาตัวเจ้าใบ YouTube ให้แหน่
เอาติแล้ว
เออ
นี่ เดี๋ยวครบแปดนาทีเดี๋ยวผมสิไป เดี๋ยวผมสิถือให้
ปลาไปเผารอบเดี๋ยวบ่ครับเนี่ยปลานิ่นตัวใหญ่
โอ้ย
ว่าพลาดได้มาใส่แล้วครับ
ปลานิ่นครับปลานิ่น
ป๊าด
บ่
มาเบิ่งมาเบิ่งเอาเผารอบเด็กบ่ไอ้ไม้กับสาวไอ้สาวน้อยบ่ครับเนี่ย
เออ ฮะ
มามากับสาวน้อยเพชรบ้านแพงบ่ครับเนี่ย
เอาผมมาขายลูกโป่งไหม
นี่ นี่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 
นั่นเห็นบ่เนี่ยผู้นั้นเรายังบ่รู้จักบ่
นั่นผู้นั้นแล้ว
เด้
หัวหน้าวง
เด้
นั่น
โอ้ยหวัดดีครับอาจารย์โอ
ครับ
โอ๊ย เราทำท่าจั่งซั้นล่ะ
้ย มาย่าครับเนาะ
เราทำท่า
เอาไปเอามาจะใส่บาทที่พี่บ่เนี่ย
นี่ครับ
โอ๊ย
ปลาซีพี่ครับปลาสดๆเลยครับเอาไว้รอบเด็กให้ลูกน้องบ่
โอ
โลละแปดสิบ้บาท
บ่
อันมันนั้นผมจะเฮ็ดปลาเหยียบนะ
บ่
เอาไว้เผาเอาไว้โลดอีหลีจะ
อืม
ที่หาโลเลยตัวให้ลูกน้องเนาะ ไอ
พี่พี่
้
โอ้ยมีไฟ
ไอ้เอียงกว่าเบ้าเวเบ้าเวอร์เดี๋ยวมาอยู่เดี๋ยวกับผมเนี่ยมานอนนี่เนี่ยมานอนนี่แหละแต่รู้ก็ไป
เบาเว้ย
เบา
เออนี่แม่นี่แม่นี่แม่
ยายเวอร์
โอ้ยแต่ละคนไปเนาะ
เออยายเวอร์เนี่ยก็นี่รถคันเนี่ย
เอาเอา เอาถือนะ
คือคนคือเอ็ดดี้
เออ
เดี๋ยวจะหล่นไหม
เห็นไหม
เออเออเออ
เบา
มาอยู่กับผมเนี่ยผมลงกับตอรี่ไว้แล้ว
บ่
เบาเวอร์
ผมลงกับตีลงตัวโอ้ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงผมลงกับตีไว้ตัว ลงไอ้สตอรี่ไว้
เดี๋ยวไปเบิ่งครัวก่อนสไลด์เดี๋ยวยังเอ่อคันอยู่ครัวบ่มีอาหารสำรองก็จั่ง
ครับเดี๋ยวผมแบะไว้ให้เด้อ
สิมาเอา ครับครับคันบ่มีหยัง
เดี๋ยวผมคั่วไว้ให้เฮ็ดไว้ให้มาหาผมเด้อหัวหน้านี่
สิมาเอา ครับเบิ่งก่อนอาหารมีอาหารคันบ่มีอาหารก็สิมาเอาดอก
ส่องไฟส่องไฟ
อ้าวก็
แม่นล่ะ
ส่องไฟส่องไฟแบบแบบ
นี่เด้ไฟ นี่พ่อแหลม
เอาไอ้นี่ส่องไฟดิ
เออก็ไฟฉายเดะนี่
โอ้ ไฟใครคือสว่างแท้
ซื้อมา ฮ้วย ของแท้เนาะ
เดี๋ยวไปปลูกก่อน
พู้น นี่ นี่ครับพี่น้องบรรยากาศครับ ผมยังอึ้งเลย ถ้าผมรู้ว่าเป็นแม่ตะเคียนนี่ แต่ว่าผมก็ เขาเอิ้นว่าทึ่งแล้วล่ะตั้งแต่เมื่อคืน
มันจะได้ก่อน
ขรึมแรง
ฮะ
พระอุโบสถว่าครับ
นี่นี่ผมลงอยู่ครับผม
เป็นพระอุโบสถแม่ตะเคียน
ผมลงผมเอ้ยผมลงไว้อยู่นี่
พู้นเลาลง story Facebook เลาพู้นเดะบอส
เออเบาเบอร์
บ่าวเวอร์ บ่าวเวอร์กับบ่าวเอก
ครับไอ้เบ้าเบ้าเอก
เออเบาเบอร์เบาอยู่
ครับไอ้เบ้าหยังไอ้ตลก
PSD
เอ็ดดี้
ครับ PSD
พี่เอ็ดดี้
บ่าวเวอร์
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับผม
พู้น พู้น
มาผีมาผีก่อนมาผีก่อน
เฮ้ย
มาถ่ายรูปหนะจักหน่อยถ่าย
แม่งอีกแล้วโอ้ย เจ้าเป็นจั่งใดก่อนเดี๋ยวนี้
พอรู้ว่าหัวหน้าวง ถ่ายรูปนำบัดนี้
บ่รู้เนาะโอ้ย
อันนี้เมียเจ้าบ่เนี่ย
แม่นครับนี่ครับ
เมียเจ้าคือรู้ซั่นน่ะ
อ๋อ รู้เบิ่งติดตามเนาะ
ว้ายเขาติดตามตลอดผม ผมบ่รู้ผม
เบิ่งในโทรศัพท์
ผมบ่ค่อยมักหมอลำตัวผมมักแต่คนลำ
อืม
เอามาถ่ายแม่ไปครับหัวหน้าวงนี่ถ่ายรูปให้นะ
เออ หัวหน้าวง
ว่าไทยแล้ว
เลื่อนหาเอา
เอาที่ท้ายน้ำกันสองคนบอกคะ
เออถ่ายน้ำกันหลายๆคนก็ได้ครับ
ให้บ่เดี๋ยวผมกดให้
โอ้แต่ว่าโอ้ยคือบ่สุภาพแต่ว่านี่แหม
โอ้
อย่าว่าสุภาพอย่าว่าสุภาพมันแม่ข้อย
ถ่ายแต่
ก็รู้อยู่แต่ว่าคนข่อยใส่บางเกงบ่สุภาพ
เออ
ไปใส่ไหมวะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่เกงก่อนเด้อเดี๋ยว
เรามาฮอดไปบุนั่นน่ะ
บู
ถ่ายรูปเนี่ยถ่ายรูปเนี่ย
พู้นเลาไปใส่ฮอดกางเกงพู้นเดะบอส
อันนี้เอา อันนี้คือหลีป่ะคะ
เลาไปใส่กางเกงใหม่พู้นเด้อ
ไปเอามาไสครับปลา
โอ้ ไปรับมาขายจ้ะ
โอ้
รับอยู่รอบบ้านนี่ล่ะจ้ะ
บ่ได้เฮ็ดดอกปลามื้อนี้ถ่ายแตะรูปอยู่นี่
เอ้า ถ่ายรูปสิเป็นหยัง
ถ่ายแตะรูปบ่ได้เฮ็ดดอกปลามื้อนี้
บ่ได้เฮ็ดดอกปะ พู้น เลาแต่งตัวหล่อเลย
โอ้อาชีพนี่คือคือเอาปลามา
แม่นจ้ะแม่น
ขายอยู่แล้ว
ครับขายเข้าบัญชีเอาเงินเข้าบัญชีเรื่อยๆได้
แม่น ขายแบบ ขายจ้ะเป็นอาชีพ
สองสามหมื่นแล้ว
อาแต่ละมื้อหมายถึงว่า
ขายปลา
แม่นครับบ่แต่ละมื้อแต่ละมื้อมันที่ร้อยห้าร้อยนะครับ
อ๋ออา
กำไร
เอาถ่ายหยัง
อดเลยเด้อนี่
โอ้ย
โอ้ข้าวเนาะปลาเนาะ
เอาเฮ็ดเอาเลยอย่าเฮ็ดเอาเฮ็ดหยังก็เฮ็ดโลดเออเพื่อเจ้าอยู่แล้วล่ะมื้อนี้เอา จังก้าวป่าจังกินเหล้าขาวข่อยสิ
ว้ายสุดยอดครับผมอ่ะ
ข่อยสิเมาน้ำนี่ข่อยเซ่
อีหลีตัว
กินบักสองเศร้าเลยนี่
เอา
สี่สิบ
โอ้
ความสุขของคนมันบ่มันมาคือกัน
แมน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 
เอา ความสุขของคนบ่คือกันเด้อความสุขแต่ละคนมันบ่คือกัน
แมนจะบอกถูกบางคนมีว่าสูได้กัดเติมเน็ตมาได้บักนั้นได้ผู้นี้
แม่นเจ้าเจ้ามีความสุขเจ้าเจ้ามีความสุขได้งานแบบนี้ข่อยก็มีความสุขทำมาหากินของข่อยแบบนี้คือกันอีหลีความสุขบ่คือกันเนาะครับอีหลีความสุขแต่ละคนบ่คือกัน
แมนแมน ถูกถูกถูกเจ้าบอกถูก
ไฟฉาย
เอา
เออเดวเดวเดเด
เพิ่นซื้อวางได้ป่ะเนี่ย
เดว
หนุ่มโจน่ะ
หนุ่มโจ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจ
เออนี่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 ถามนี่ก็ได้นี่รู้ดีครับเนี่ย
แม่บ้าน แม่บ้านรู้ดิ
สุดยอดเลยรู้ดีครับเนี่ย
เบิ่งตลอด
เบิ่งตลอด
ครับ
ติดตามตลอดเลย
โอ้
อันว่าสาวน้อยเฮ็ดดังแพงนี่ติดตามตลอดเลย
ยสุดยอด
มักคักว่าสิม่วนคัก
ต้นน้อยๆนี่
มาเล่นอยู่ข้างเรือนเลยมื้อนี้บัดนี้
นกน้อยเพชรบ้านแพงมักคัก
แล้วมาที่นี่อันแล้วมาที่นี่อันนั้นอยู่ไส
อัน อันนี้คนเว้าหั้นเด้
ยิ้มหก ยิ้มยิ้มหกไปบ้านไหน
เออเออว่าอยู่จ่อๆเดี๋ยววันยี่หกยี่แปดบอกยี่เฮาจะมาอีก
ยี่แปดอยู่เสาเดียวเนี่ยครับ
แม่นครับ 28นี่ดิ
เออไกลวะ
เออ
โอ้ยบ่ไกลเรียนจากนี่ไปบ่ไกลดอก
ผ่านมานี่แม่บอส อันมีธงประดับอยู่หลายๆนั่น
เออ
ค่ะใส่งาม
เรียนเรียนไปเออวันไสงามเรียนไปบ่ไกลดอกครับ
ปะ ประมาณ 10โลเนาะครับ
ว่าใส่งาม
บ่ฮอดบ่ฮอดบ่ฮอด
10 10 10หรือหรือ 8นี่ล่ะ
บ่ฮอด 10 โลดอกอยู่ประมาณนี้ล่ะเรียนใกล้ๆนี่
อยู่ข้างทางเนี่ย ปักธงไว้หลายๆนี่แหม
คือว่าเรียนนี้แล้วก็ไปหัน
28นี่วันที่28นี่ อยู่หมู่บ้านข้างๆนี่
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ
ครับขอบคุณหลายๆอ้ายขอบคุณหลายๆครับ
ก็ข้าวปลาเนี่ยกับคนขายปลาเนาะก็กินเหล้าเนาะมันก็ถือกินเนี่ยเนาะ
แม่แม่แม่เออเออเอาเอา
ดับคาว
เบิดดิข่อย
พูดนะ
เฮ็ดคือ
พูดนะเว้ย
ขอบคุณนะพี่ครับ
ขอบคุณเลยขอบคุณหลาย ๆ ครับขอบคุณหลาย
ครับผม
ๆ ครับขอบคุณหลาย
มันเป็นเสียงอันเดียวกัน
ๆ
ครับ
นี่บ่
อืม
มีหอดแดงมีครึ่งนี่
โอเคครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับ นี่นะครับ นี่ก็คือบรรยากาศ FC แฟนคลับครับ มาเขาเอิ้นว่า
ผมมานี่ก็ผมเอา
เสิร์ฟซองนี่เด้บ่าวเอ็ดดี้
อ้าวโอ้นี่ว่าดี
ผมผมผม
บ่าวเอ็ดดี้
โอ้นี่เด้บ้าผมเอารถมาจอดให้มาจอดนี่เบิดตัวนี่เข้ามาเลยมาจอดเลย
อาจจะลืมฝากกลุ่มปิดไว้นำนะครับพี่น้องครับ
เออเขามาจอดได้เลย
อานะครับ
แต่ว่าย้ำบอกล้อหาย
ลิงก์เริ่มพรุ่งนี้ครับ 3 มื้อ333 บาทนะครับ รับเชิญแม่มณีวันนะครับใส่ชุดเพชรบนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงและที่สำคัญครับ
เห็นรถ
9โมงพี่น้องครับ
จอดนี่เลย
9โมงเช้านะครับ เพลงอุ๋งอิ๋งอิหล่านะครับ ใส่เต็มที่ครับนะถือว่าเป็นการส่งท้ายปีเก่าอย่างสวยงามนะครับเนาะ
โอ้สุดยอดเลยนะเนาะ โอ้ได้อยู่กับหัวหน้าวงเดียวจะเว้าอยู่
ยืนหนึ่งเป็นเขายืนเมาเป็นน้องจัด จัดหนักๆครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว ลง
บ้านโนนงิ้วเนาะนี่เนาะ
สวัสดีครับ
ครับผมบ้าน.